กลางปีแบบนี้นะคะ หาวันหยุดสัก 2-3 วันไปเที่ยวเมืองรองกันค่ะ เพราะนอกจากจะได้พักผ่อนแล้วนะคะ เรายังสามารถนำค่าใช้จ่ายไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยค่ะ เมื่อเดือนมิถุนายน 2567 ที่ผ่านมานี้นะคะ ครม.ได้มีมติเห็นชอบต่อมาตรการการลดหย่อนภาษีปี 2567 ผ่านการท่องเที่ยวเมืองรองค่ะ เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจช่วง Low season ระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงพฤศจิกายนนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งความพิเศษของมาตรการในปีนี้นะคะ จะสามารถรับสิทธิประโยชน์ได้ทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลด้วยนะคะ งั้นเรามาดูในมาตรการที่ 1 ค่าลดหย่อนบุคคลธรรมดากันก่อนค่ะ บุคคลธรรมดาสามารถใช้สิทธิ์มาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยว หากลดหย่อนภาษีได้ตามจริง แต่สูงสุดไม่เกิน 15,000 บาท และต้องเป็นค่าใช้จ่ายดังต่อไปนี้นะคะ ค่าที่พักโรงแรม รีสอร์ท โฮมสเตย์ หรือค่าที่พักในสถานที่พักที่ไม่เป็นโรงแรม และค่าบริการที่จ่ายให้กับธุรกิจนำเที่ยวหรือมัคคุเทศก์ค่ะ ซึ่งเอกสารที่ต้องใช้นะคะก็คือใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปที่มาในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือที่เรียกว่า e-Tax Invoice นั่นเองค่ะ มาต่อกันที่มาตรการที่ 2 นะคะ นิติบุคคลสามารถหักรายจ่ายเพิ่มขึ้นได้ค่ะ สิ่งนี้นะคะก็เพื่อเป็นการสนับสนุนการจัดอบรมสัมมนาที่จัดขึ้นภายในประเทศนั่นเองค่ะ ซึ่งนิติบุคคลนะคะจะได้รับการกระตุ้นให้มีกิจกรรมอบรมสัมมนาแก่ลูกจ้าง ทั้งจังหวัดเมืองรองที่สามารถหักค่าใช้จ่ายได้ 2 เท่า และจังหวัดอื่นๆที่หักค่าใช้จ่ายได้ 1.5 เท่านั่นเองค่ะ ซึ่งสิทธินี้นะคะจะกว้างกว่าของบุคคลธรรมดาค่ะ โดยจะต้องเป็นค่าใช้จ่ายเหล่านี้นะคะ นั่นก็คือ ค่าห้องสัมมนา ค่าที่พัก ค่าขนส่ง หรือรายจ่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการอบรมสัมมนาภายในประเทศค่ะ ซึ่งจะต้องเป็นการจัดให้แก่ลูกจ้าง หรือค่าบริการสำหรับธุรกิจนำเที่ยวที่เกี่ยวข้องกับการอบรมสัมมนาเท่านั้นค่ะ โดยค่าใช้จ่ายที่นิติบุคคลสามารถหักเพิ่มได้นะคะ จะมีเงื่อนไขดังนี้ค่ะ 1. หักรายจ่ายได้ 2 เท่าของรายจ่ายตามจริง เมื่ออบรมสัมมนาที่จัดในจังหวัดท่องเที่ยวเมืองรอง หรือในเขตพื้นที่ท่องเที่ยวอื่นใด ที่อธิบดีกรมสรรพากรประกาศกำหนด 2. หักรายจ่ายได้ 1.5 เท่าของรายจ่ายที่จ่ายตามจริง เมื่ออบรมสัมมนาที่ไม่ได้จัดขึ้นในจังหวัดท่องเที่ยวเมืองรอง หรือในเขตพื้นที่ท่องเที่ยวอื่นใด ที่อธิบดีกรมสรรพากรประกาศกำหนด หรือ 3. กรณีที่ต้องการอบรมสัมมนาที่เกิดขึ้นทั้งเมืองรองและเมืองหลัก หากแยกแยะทำรายการตามพื้นที่ได้ สามารถนำมาลดหย่อนได้ตามสิทธิพื้นที่นั้น หากแยกแยะไม่ได้ให้ยึดหักค่าใช้จ่ายที่ 1.5 เท่าค่ะ และระยะเวลาในการใช้สิทธิ์นะคะ ทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคล จะสามารถใช้สิทธิ์ได้ระหว่างเดือนพฤษภาคม ถึงพฤศจิกายน 2567 นี้เท่านั้นค่ะ ซึ่งจังหวัดเมืองรองนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 55 จังหวัดนะคะ จะมีจังหวัดอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ ภาคเหนือจะมีทั้งหมด 16 จังหวัดนะคะ ภาคกลางจะมี 7 จังหวัด ภาคตะวันออก 4 จังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 18 จังหวัด ภาคตะวันตก 1 จังหวัด และภาคใต้ 9 จังหวัดค่ะ ซึ่งผู้ประกอบการโรงแรมที่พักหรือทัวร์ไกด์ใดๆ ที่กำลังมองหาโปรแกรมบัญชีเพื่อออกใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์อยู่ ต้อง FlowAccount เลยค่ะ เข้ามาทดลองใช้งานฟรีกันก่อนได้เลยนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้เข้าใจเรื่องบัญชีและภาษีกันมากขึ้นนะคะ